ริน เดี๋ยวแม่กับพ่อจะไปงานเลี้ยงของคู่ค้าคนสำคัญของบริษัทนะลูก
แล้วนี่ถ้าแกอยู่บ้านเฉยๆนะหัดทำตัวให้มันมีประโยชน์อย่างคนอื่นเขาบ้าง ไม่ใช่เอาแต่สร้างเรื่องสร้างราวเป็นวันอย่าหาแต่เรื่องแต่เราล่ะปวดหัวแย่เลยฉันเนี่ยไปคุณสายนะ
ครับพ่อ เฮ้ย คืนนี้พ่อกับแม่กูไม่อยู่บ้านว่ะ เดี๋ยวพวกมึงอ่ะเจอกูที่เดิมเลยกูเลี้ยงเอง จ่ายไม่อั้น
ริน ริน รินตื่นได้แล้วลูก วันนี้มีเรียนเช้าไม่ใช่หรอ
โอ้ยแม่ตินง่วง
เดี๋ยวไปเรียนสายลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่ ที่บอกตินง่วง
ริน
เอะอะโวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะแม่ลูก อ้าวไอ้ติน นี่แกยังไม่ลุกไปมหาลัยอีกเหรอ ฮะ ฉันนี่ทำงานหนักดูแลครอบครัวเนี่ยทำให้มันภูมิใจบ้างเลยไม่ได้หรือไงฮะ
คุณคะ คุณก็แค่ตัดกระเช้างาม ส่งไปถึงมืออาจารย์เดี๋ยวเขาก็แก้เกรดให้ลูกเราเองแหละ
อืม
ตรินก็ ลุกไปอาบน้ำนะลูกคิดว่าแม่ขอนะไป
เบื่อ ต้อง เช้าเลยแม่นี่ทำตัวน่ารำคาญมากเลย น้องอเมริกาโน่หนึ่งครับ
โอเคค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เราขอนั่งด้วยคนดิ เธอชื่ออะไรอ่ะ มีไลน์มีเฟซหรือมีเบอร์ปะ
โห ถามรัวเป็นชุดเลยนะ เดี๋ยว เราไม่คิดจะถามเราก่อนเหรอว่าเรามีแฟนหรือยัง
ไม่อ่ะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะบอกมาหน่อยดิ
เราชื่อต้นหอมอ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
흔들리고 있는 건 true. 생각지도 못한 너의 존재로 인해 일이 복잡해졌어. 피할 수 없는 sweet trouble. 기분이 나쁘진 않군. 낯선 느낌이야. 평온할 때보다 왠지 더 끌리는 걸. I don't understand me. 점점 빠져드는 걸까? 어느샌가 나도 몰래 Double trouble coffee.
ไปแล้วลูกอืม
มา
วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
อืมโคตรหนัก
คุณครูว่าอะไรไหมคะ เหรออืมเก่งมากเลย อุ้ย
อ้าวคุณลุง
ไปไหนกันมาเนี่ย
อ๋อพวกหนูไปซื้อปลามาเลี้ยงกันนะคะดูสิน่ารักไหมคะ
โอ้โห ตัวอ้วนใหญ่สวยขนาดนี้แพงแน่เลยเนี่ย
โอ้ยไม่แพงค่ะคุณลุง
เพราะปลาที่พวกหนูซื้อมาเนี่ย ทางร้านเขาเลี้ยงด้วยอาหารปลาที่คุณภาพของคอสโมเลยนะคะทำให้ปลามีคุณภาพแล้วก็อ้วน สวย แบบนี้เลยค่ะ
จะแพงไม่แพงแล้วลุงเกี่ยวอะไรด้วย บ้านผมรวยผมมีเงินซื้อ
พ่อหนูอยากได้พ่อหนูอยากได้หนูอยากได้ปลาอยากได้ตัวนี้มันสวยหนูอยากได้
เออ เออ จะเอาปลาตัวนี้เหรอลูก
คุณธวัชชัย คุณก็ช่วยพูดดีๆกับลูกหน่อยนะ แกยังเด็กอยู่เลยยังไม่ประสีประสา อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าอาจารย์มากเรื่องนะคุณก็จัดกระเช้า ให้อาจารย์เขาแค่นี้เดี๋ยวเขาก็ให้ลูกลงศพเองแหละ รักนะ อย่าดุลูกเลยนะ
เอ้าพ่อกับแม่มาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะหน้าบูดเชีย
มันจะอะไรสิอีกอ่ะ แกไปเรียนภาษาอะไรวะฮะไม่มีปัญหาไม่จบไม่สิ้นขนาดนี้ ฮะ ฮะนี่ผลการเรียนแก
คุณคะใจเย็นก่อน รินขอโทษพ่อเขานะลูกนะ พ่อเขากำลังโกรธอ่ะเดี๋ยวพ่อเขาใจเย็นเขาก็ช่วยจัดการเหมือนทุกทีแหละ นะลูกนะ
ผมขอโทษ
ไอ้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 ติน คุณดูคุณ นิสัยมันเป็นแบบนี้เพราะคุณนั่นแหละ
เออ โทรหาตินหน่อยดีกว่า เห็นว่าช่วงนี้ยุ่งๆ ไม่ค่อยได้เจอกันเลย ฮัลโหลติน
ว่าไงหอม
หอมคิดถึงอ่ะ ช่วงนี้ตินไม่ค่อยมีเวลาให้หอมเลย หอมเลยแค่อยากโทรมาคุยด้วยอ่ะ
โอ๊ย ถ้าจะโทรมาแค่เนี้ย ระวังนะ คนกำลังอารมณ์ไม่ดี อย่ามาไร้สาระ
ทำแบบนี้กับหอมหลายครั้งแล้วนะติน แม่นี่นะ ฮัลโหลค่ะแม่ หอมสบายดีค่ะ คิดถึงแม่เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะแม่ ค่ะ ว่าไง ตินมีอะไรกับเราเหรอ
หอมคือตินอ่ะ อยากจะขอโทษหอมอ่ะ พอดีช่วงเนี้ยตินอ่ะทะเลาะกับที่บ้านบ่อยมากเลย ตินอยากจะขอโทษหอมที่ตินอ่ะใช้อารมณ์กับหอมมากเกินไป
ติน ฟังเรานะ มันหลายครั้งแล้วอะที่เราต้องคอยมารองรับอารมณ์ แล้วก็ให้อภัยตินอะ แต่เราไม่ไหวแล้วอะ
หอม คือตินขอโทษนะ หอมอยากได้อะไรตินจะหามาให้หอมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนก็ได้ จะเป็นเสื้อผ้ารถรองเท้าอะไรก็ได้หอม แต่หอมหายโกรธตินนะ
ติน ที่ผ่านมาเธออาจจะเคยใช้เงิน แก้ไขปัญหามาได้ทุกครั้งนะ แต่มันไม่ใช่กับหอมอะ ตินจะใช้เงินซื้อความรักที่หอมเคยมีให้ตินกลับคืนมาไม่ได้ ได้ยินไหมติน ความรักของหอมอะ เงินของตินมันซื้อไม่ได้
หมายความว่าไงหอม
ขอโทษนะติน แต่หอมไม่ได้รักตินแล้วอะ แล้วหอมก็ทำใจรักตินต่อไปไม่ได้อีกแล้วด้วย เราเลิกกันนะ
หอม เดี๋ยวหอม หอม
ไม่มีคนรักหน้าไหนเขาทำกัน รักที่ให้กัน ตาน้ำตา อย่างที่เธอมีให้ฉัน ยังเรียกว่ารักได้อีกหรือเธอ
เพราะคุณนั่นแหละ วันๆทำแต่งาน หัดใส่ใจดูแลลูกบ้างนะ
เดี๋ยวนะ ผมเห็นคุณแต่งตัวสวยๆทุกวันน่ะนัดคุณหญิงคุณนายไปละลาละลาผมไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนเลย
นี่คุณว่าฉันเหรอ
ใช่ผมว่าคุณ เดี๋ยว นี่ไงก็เพราะเป็นนิสัยแบบนี้ไงตามใจไอ้ตินมันจนเสียผู้เสียคนนะฮะ
เฝ้าอิจฉาดูใครเขาพร้อมครอบครัวทำไมฉันมีแต่ตัวหวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดฝนสิบแปดหนาว มันร้าวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
เธอมาทำให้ใจฉันละลายทุกทีที่เจอเธอยอมทุกทีที่ได้เจอ yeah girl ทั้งใจบอกเลยให้เธอหมดที่มีถ้าเธอเต็มใจยอมพร้อมจริงใจถ้าเธอมี
เออโจทีเจไปกับพี่พี่ไม่ทำให้เพี้ยนพี่โจทีเจคลิกเองเธอเธอเข้าใจจะลงใจไม่มีเตรียมยังกระเซฟใจลงไปฮัดดิสให้ดีเจกดเพลงเป็นเพลงโดนใจให้ดีเจจะคลิปที่ไม่มีแต่ว่าใจพี่นั้นโชว์บิ๊กสโฟกที่มันดีกับประพันธ์มันจึงดีว่าจะโปรไฟเนมเธอเธอมีรู้ในใจถึงใจทุกคนเดียวเอาไปเลยเอา